สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาบอกวิธีการปรับแผนการชำระหนี้หรือพักชำระหนี้ 6 เดือนของธนาคารออมสิน บนแอป mymo ง่ายๆด้วยตัวเองเลยนะคะ ดูตามคลิปนี้เลยนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ คุณจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆของช่องเรานะคะ ตามที่ธนาคารออมสินนะคะ ช่วยเหลือสินเชื่อรายย่อยที่ได้รับผลกระทบจากการเผยแพร่ระบาดของโควิด-19 นะคะ มาตรการการพักชำระหนี้ทั้งเงินต้นและดอกเบี้ย ผู้มีสิทธิ์เข้ามาตรการนะคะ คือลูกค้าสินเชื่อรายย่อยวงเงินไม่เกิน 200,000 บาทนะคะ ที่ไม่ใช่หลักทรัพย์ค้ำประกันนะคะ ยกเว้นข้าราชการ และพนักงานรัฐวิสาหกิจนะคะ ความช่วยเหลือนะคะก็คือให้พักชำระเงินต้นและดอกเบี้ยหรือเงินงวดเป็นศูนย์ ระยะเวลาการให้พักหนี้สูงสุด 6 เดือนนะคะ เงินต้นและดอกเบี้ยที่พักไว้เนี่ยจะถูกนำไปรวมชำระในงวดสุดท้ายของสัญญานะคะ ก็คือพักชำระตั้งแต่กรกฎาคมถึงธันวาคม 2564 นะคะ วิธีการเข้าร่วมมาตรการนะคะ 1 ก็คือรอรับ SMS แจ้งการเปิดสิทธิ์ที่แอป mymo นะคะ 2. ลูกค้ากดรับสิทธิ์ที่แอป mymo นะคะ ธนาคารเนี่ยเขาจะเปิดสิทธิ์ให้ 2 เฟสนะคะ เฟสแรกก็คือวันที่ 25 กรกฎาคม 2564 ส่วนเฟสที่ 2 นะคะ ก็คือตั้งแต่สิงหาคม 2564 สำหรับคนที่ได้รับ SMS แล้วนะคะ เรามาดูการเข้าเมนูการเลือกแผนการชำระหนี้สำหรับลูกค้ารายย่อยนะคะ เมื่อเข้าสู่แอป mymo แล้วนะคะ ก็ให้เลือกแท็บ ปรับแผนการชำระหนี้ พอเลือกเสร็จแล้วนะคะ เราก็เลือกปรับแผนการชำระหนี้นะคะ ถ้าวิธีที่ 1 หาไม่เจอนะคะ ก็คือวิธีที่ 2 เข้าตรงเมนูอื่นๆนะคะ แล้วก็เลือกคำว่าแผนการชำระหนี้นะคะ ต่อไปนะคะ เลือกบัญชีที่ต้องการปรับแผนนะคะ ขั้นตอนที่ 2 นะคะ กดเลื่อนเพื่อดูแผนอื่นๆนะคะ หลังจากนั้นกดเลือกแผนนี้ ข้อนี้ต้องระวังให้ดีนะคะ ระวังเลือกแผนผิดนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เลือกเหตุผลจากการที่ได้รับผลกระทบโดยตรงจากการเผยแพร่ระบาดของโควิด-19 นะคะ จากนั้นกดเครื่องหมายถูกหน้าข้อความว่าข้าพเจ้าขอให้คำรับรองต่อธนาคาร หลังจากนั้นกดถัดไปนะคะ ต่อไปนะคะ กดรายละเอียดเพื่อดูรายละเอียดของเงินงวดนะคะ ว่าเราจะผ่อนงวดละเท่าไหร่ แล้วก็ช่วงเวลาที่อยู่ในมาตรการผ่อนปลน จากนั้นกดยืนยันเลือกแผนนี้นะคะ ขั้นตอนต่อไปเลื่อนอ่านข้อตกลงและกดเครื่องหมายถูก หลังจากนั้นกดยอมรับ หลังจากนั้นนะคะให้ใส่รหัสผ่านเพื่อยืนยันการเข้ามาตรการผ่อนปลนการชำระหนี้นะคะ หลังจากนั้นกดถัดไป รหัสนี้ก็จะเป็นรหัสเดียวกันนะคะ กับที่เราเข้าแอป mymo นะคะ กดถัดไปเพื่อรับรหัส OTP นะคะ เมื่อได้รับรหัส OTP แล้วนะคะ ให้กรอกภายในระยะเวลาที่กำหนดนะคะ หลังจากนั้นกดถัดไปค่ะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่เราต้องมาตรวจสอบแผนการชำระหนี้ที่เราเลือกไว้ก่อนว่าถูกต้องหรือไม่ ขั้นตอนที่ 1 นะคะ เมื่อเราเลือกแผนเสร็จแล้วนะคะ มันจะขึ้นว่าแจ้งสถานะส่งคำร้องขอเข้ามาตรการสำเร็จ เรากดอ่านสัญญามาตรการผ่อนปลนนะคะ หลังจากนั้นกดเสร็จสิ้น ขั้นตอนที่ 2 นะคะ กดขอรับสัญญาผ่านอีเมล เพื่อขอรับ e-contact ผ่านอีเมลนะคะ ขั้นตอนนี้นะคะเราต้องเข้าไปยืนยันอีเมลก่อนนะคะ เดี๋ยวจะแปะลิงก์การยืนยันอีเมลไว้ให้นะคะ ขั้นตอนที่ 3 นะคะ กดยืนยันเพื่อขอรับสัญญาทางอีเมลนะคะ เขาก็จะขึ้นว่าเขาจะส่งไปที่อีเมลอะไรนะคะ ที่เรายืนยันไว้ อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากนี้เราก็เข้าไปในอีเมลนะคะ เราก็เข้าไปดูสัญญารายละเอียดของที่เราเลือกการเข้ามาตรการไว้นะคะ หากใครมีข้อสงสัยอะไรนะคะ สามารถคอมเมนต์กันได้เลยนะคะ หรือใครติดขัดขั้นตอนไหน ทิ้งคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะ เราจะไปช่วยหาคำตอบมาให้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ